สวัสดีครับ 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 อ่า เดี๋ยวเรามาดูพนักงานนะคนงานนะครับ คนงานเขาล้างเกียร์ เนี่ยนี่นี่เป็นขั้นตอนที่ว่านะฮะเราต้อง ทำความสะอาดก่อนเพราะว่าเกียร์เข้ามาเขาเลอะเทอะนะฮะเขามีแต่ เป็นน้ำมันก้อนๆก้อนๆอย่างนั้นนะฮะนะน้ำมันก้อนๆนะเราต้องเอามาล้างนะครับ มาล้างน้ำมันนะฮะล้างน้ำมันแล้วก็ฉีดน้ำฉีดน้ำเปล่าล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้อ่าเศษเศษน้ำมันเศษอะไรหลุดร่วงไปแล้ว ออกมาจะขาวโชะนะครับ ผมเนาะ คือเป็นการทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ
แล้วขอประกอบเดี๋ยวให้เขาประกอบแล้วต่อไปเลย
นะฮะอ่านั่นแหละ พอล้างเสร็จปั๊บเราเอาน้ำฉีดปั๊บนะฮะแล้วงานจะออกมาแบบนี้นะฮะงาน งานก็จะออกมาเนียนอย่างนี้นะ งานก็ออกมา จะเป็นงานชิ้นขาวชิ้นอะไรนะครับ ผม นะครับเนี่ยงานงานจะออกมาชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ขาวแบบนี้เลยนะฮะจะไม่มีจะไม่มีก้อนน้ำน้ำมันอะไรเกาะเลยนะครับ ผมเราจะเนียนอย่างนี้เลยนะครับ ผมแต่ว่า วิธีการครั้งแรกเลยฮะก็คือเราต้อง ต้องมาล้างก่อนล้างน้ำมันก่อนฮะล้างน้ำเปล่าเลยก็ไม่ได้ครับ ต้องล้างน้ำมันนะฮะ นะครับ ผมต้องล้างน้ำมันก่อนเอาน้ำมันล้างล้างล้างเสร็จปั๊บแล้วก็เอาไปฉีดนะฮะเราจะมีสายยางฉีดน้ำเปล่านะฮะฉีดใส่ไปเลยนะครับ แต่ขั้นตอนแรกก็คือเราเอามาล้างน้ำมันก่อน เพื่อให้คราบได้หลุดล่อนง่ายนะครับ ผมหลุดล่อนง่าย นะครับ เนี่ย แล้วเราต้องเอามาล้างแบบนี้ทุกตัวเลยนะฮะเกียร์ใหม่นะครับ เราต้องเอามาล้างนี้ทุกตัวเลย นะฮะ อันไหนที่เขาสกปรกเยอะนะครับ ก็ ล้างนานหน่อย อันไหนสกปรกน้อยเราก็ล้างแบบเบาแรงเราหน่อยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดพอสมควรนะครับ ผมเนาะตรงนี้นะครับ
เสร็จแล้วดู
ขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณครับ
การประกอบบทก็เสร็จแล้วนะ